สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะติดตามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกันก่อนเลยนายกรัฐมนตรียอมรับนะคะว่าได้ไปคุยกันเคลียร์กันแล้วค่ะ กับรัฐมนตรีมหาดไทยหรือว่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็บอกว่าพร้อมจะทำงานด้วยกันต่อไป แต่นายกก็ไม่วายเปรยเหมือนกันนะคะว่าแต่ถึงไม่มีภูมิใจไทยเนี่ยรัฐบาลก็อยู่ได้นะ
รัฐมนตรีชวรัตน์ซึ่งเข้าใจเป็นคุณพ่อคุณอนุทินนะครับ มาบอกกับผมว่าไม่อึดอัดนะครับ ครับ พูดกับผมนะครับในที่ครม.เนี่ยครับในครม.เนี่ยครับครับไปถามลูกชายเขาหน่อยครับ เขาไม่อึดอัดเขาบอกว่าเขาก็ทำงานราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นข่าวที่ว่าอึดอัดไม่จริงครับก็ต้องให้ท่านไปถามลูกชายกันแล้วกันครับถ้างั้น
ถ้าตัดภูมิใจไทยออกรัฐบาลอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าถามตามตัวเลขก็อยู่ได้ครับ
แล้วจำเป็นไหมคะ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับอย่างที่ผมบอก มาทำงานกันก็มีกติกาในการทำงานร่วมกันก็เดินตามนั้นนะครับ แล้วผมก็จะเป็นคนตัดสินใจแล้วก็รับผิดชอบเองนะครับในสิ่งที่ตัดสินใจไปทางการเมือง
นายกรัฐมนตรีบอกว่านายชวรัตน์ ชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขอหารือในช่วงประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งเมื่อบอกไม่อึดอัดในการร่วมรัฐบาลก็ไม่ติดใจและจะร่วมทำงานกันต่อไปพร้อมกับยืนยันไม่มีแนวคิดปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อดึงโควต้ากระทรวงสำคัญคืนจากพรรคภูมิใจไทยตามที่เป็นข่าวขณะที่นายชวรัตน์บอกว่าพรรคภูมิใจไทยรู้สึกแฮปปี้มากหลังจากได้ทำความเข้าใจกับนายกรัฐมนตรีและเชื่อว่าต่อจากนี้นะคะงานในความรับผิดชอบก็จะราบรื่นต่อไปส่วนกรณีสสกลุ่มภาคเหนือค่ะจากพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนให้ยึดโควต้ารัฐมนตรีและเก้าอี้สำคัญพรรคภูมิใจไทยเพื่อให้นายสุเทพเทือกสุบรรณคุมมหาดไทยและนายบัญญัติบรรทัดฐานเป็นประธานสภาแทนนายชัยชิดชอบเรื่องนี้นายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยปฏิเสธให้ความเห็นเพราะไม่มีมูลความจริงเช่นเดียวกับนายชัยชิดชอบยืนยันจะทำหน้าที่ต่อไปไม่ว่าพรรคภูมิใจไทยจะถูกปรับออกจากรัฐบาลหรือไม่โดยบอกว่าจะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อตายลาออกหรือติดคุกเท่านั้นไม่มีใครบีบบังคับได้ค่ะ
น้อยใจอะไร ผมได้เลือกจากสภาเป็นประธานสภา ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะฮะ คนที่จะไล่ผมออกได้เนี่ยคือหนึ่งผมตาย สองผมลาออกสามผมติดคุก ก็มีแค่นั้นเองครับ อยู่ที่ตัวผมเอง ผมจะอยู่หรือผมจะไปก็อยู่ที่ตัวผม
ต่อให้ต้องไปเป็นฝ่ายค้านก็จะไม่ลาออก
บ้านเมืองอย่างนี้นะจะไล่ให้คนดีๆอย่างผมนี่ไปไหน <laughs>